ชีวิตดีๆจนถูกเรียกว่าซินเดอเรลล่าเมืองไทย เลยล่ะค่ะสำหรับอดีตนางเอกดังกบปภัสราหลังถูก เอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์นักธุรกิจตระกูลดังพ่วงดังตำแหน่งทางการเมืองมาขอแต่งงาน หลังศึกษาดูใจกันเพียงสองเดือนจากนั้นจนถึงปัจจุบันทั้งคู่ครองรักกันมายาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี โดยมีพบานรักด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันกบปภัสราหากมีเวลาว่างจากงานในวงการบันเทิง เธอก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวน จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นส่วนใหญ่ อยู่กับธรรมชาติสีเขียวงามตา เข้าสวนเก็บผักเก็บผลผลิตปลอดสารพิษมาทำอาหารทานกันเรียบง่าย พร้อมอัปเดตเรื่องราวดีๆให้ติดตามผ่านอินสตาแกรมปาปาซาร่าขีดล่าง สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นประจำลองไปดูกันค่ะ ชีวิตดีๆจนถูกเรียกว่าซินเดอเรลล่าเมืองไทย เลยล่ะค่ะสำหรับอดีตนางเอกดังกบปภัสราหลังถูก เอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์นักธุรกิจตระกูลดังพ่วงดังตำแหน่งทางการเมืองมาขอแต่งงาน หลังศึกษาดูใจกันเพียงสองเดือนจากนั้นจนถึงปัจจุบันทั้งคู่ครองรักกันมายาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี โดยมีพบานรักด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันกบปภัสราหากมีเวลาว่างจากงานในวงการบันเทิง เธอก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวน จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นส่วนใหญ่ อยู่กับธรรมชาติสีเขียวงามตา เข้าสวนเก็บผักเก็บผลผลิตปลอดสารพิษมาทำอาหารทานกันเรียบง่าย พร้อมอัปเดตเรื่องราวดีๆให้ติดตามผ่านอินสตาแกรมปาปาซาร่าขีดล่าง สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นประจำลองไปดูกันค่ะ